Welcome to English with Teacher Dim สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพรักนะคะ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับครูดีมอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Mother's Day วันแม่แห่งชาติกันค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะเพิ่งเป็นวันแม่ผ่านมา เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวันแม่ผ่านกระบวนการทางภาษาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนต้องรู้จักมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัด Content Standard and Grade Level Indicators กันก่อนค่ะ ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นการใช้ภาษาน้ำเสียงนะคะ แล้วก็กริยาท่าทางให้เหมาะสมตามมารยาทของสังคม และวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาค่ะ ส่วนตัวชี้วัดที่ สอง นะคะ สามารถบรรยายเกี่ยวกับเทศกาลวันสำคัญชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีของเจ้าของภาษาได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย เรารู้จักคำศัพท์กันเลยนะคะว่าคำว่าวันแม่แห่งชาติภาษาอังกฤษเขาก็มีสำหรับสำนวนนะคะ ได้อย่างงดงามเหมือนกันนะคะ ของไทยเราคือวันแม่แห่งชาตินะคะ พอฟังคำว่าแม่ปุ๊บนะคะ เราก็นึกถึงเลยว่าคำนี้เป็นคำที่มีความสำคัญมาก ต่อคนทุกคนบนโลกของเราถูกไหมคะ แล้วคำที่เป็นภาษาสากลนั้นก็คือประโยคว่า Mother's Day วันแม่แห่งชาติค่ะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ถ้าจะถามว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ภาษาอังกฤษใช้คำถามพูดว่า When is Mother's Day? When is Mother's Day? แปลว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ และหากเราต้องการจะตอบสำนวนการตอบสามารถตอบได้ดังนี้ค่ะ It's in August. It is August หรือ It's on August the twelfth อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ๋อ มันอยู่ในเดือนสิงหาคมนะคะ หรือมันอยู่หรือมันตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนั่นเองค่ะ All the people say คนส่วนใหญ่นะคะ จะพูดหรือใช้ประโยคหรือสำนวนนะคะสำหรับวันนี้ว่า Happy Mother's Day สุขสันต์หรือมีความสุขในวันแม่แห่งชาติค่ะเอาละค่ะ เด็กๆ Mother's Day วันแม่แห่งชาตินะคะ Not all countries celebrate Mother's Day on the same day. In the U S A, people celebrate this day on the second Sunday of May. In Thailand, people celebrate on the twelfth of August. They they give Mother's Day cards, flowers, and take their mothers out for a meal นะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ซะทุกประเทศเสมอไปนะคะ ที่มีการเฉลิมฉลองวันแม่เหมือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ตรงกับวันเดียวกันหรือวันที่ สิบสอง สิงหาคมเหมือนประเทศไทยเรานะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีการเฉลิมฉลองในวันนี้นะคะ ซึ่งคนละวันแตกต่างกันไปตามที่วันนั้นๆเขากำหนดขึ้นมานะคะ และในประเทศ ยู เอส เอ หรือประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ผู้คนก็จะเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติกันในวันอาทิตย์ที่ สอง ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราก็ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนั่นเองค่ะ และไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนชาติไหนนะคะ ในวันแม่ทุกคนก็จะให้ card card ก็คือบัตรอวยพรนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็ flowers flower ก็คือดอกไม้ หรือไม่ก็ทำอาหารมื้อที่มันแบบว่าเป็นมื้อพิเศษสุดนะคะ ให้แม่ของเราในวันนั้นด้วยค่ะ สำหรับนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลนะคะแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับ Mother's Day of U S A เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Hi everyone, I'm Alicia. Mother's Day is held on the second Sunday in May of every year. It's one of the most important commercial holidays in the nation. The holiday is over one hundred years old and was officially declared a federal holiday in nineteen fourteen. Originally, the holiday was celebrated by hanging a flag to recognize the mothers who had a child who died in war. Today, it has no association with war whatsoever. The first Mother's Day celebrations were associated with a particular movement. Do you know what movement with which it was associated? We'll show you the answer at the end of this video. Mother's Day is, just as the name implies, a celebration of everything to do with mothers. It's common for people to buy expensive gifts for their mothers, or at the very least, to send them a card showing their appreciation. Mother's Day cards have become among the most commercially successful items associated with the holiday. It's one of the times of year where card companies are just swamped, more so than other occasions. In the United States, children will sometimes really go over the top for their mothers on this holiday. This is particularly true of sons. In families where there is more than one son, it's not uncommon for all of them to compete to get the best gift for their mother. This is truly a day where motherhood is venerated in the United States. While motherhood is the main theme behind Mother's Day, people in the United States only celebrate this holiday for their own mothers. It's rare for people to give Mother's Day gifts to anybody but their own mother. Some families may include the grandmothers in the celebrations, but by and large, this is a holiday celebrated within the nuclear family.
จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันแม่แห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทีนี้เรามาดูในแบบวันแม่แห่งชาติของประเทศ Korea เกาหลีกันบ้างค่ะ Mother's Day of Korea นะคะอ่ะของประเทศเกาหลีนี้นะคะ It's on May the eighth. The symbol is a red carnation นะคะ ตรงกับวันที่ แปด ของเดือนพฤษภาคมนะคะ และสัญลักษณ์ของวันแม่ที่เขาให้กันในวันแม่นะคะ ของประเทศเกาหลีนั้นก็คือดอกคาร์เนชั่นสีแดงนะคะ It's called Obonial นะคะ เขาเรียกมันว่า Obonial นะคะ ไม่ได้เรียกว่าวันแม่แห่งชาติ แต่เรียกมันว่ามันเป็นวันพ่อแม่นั่นเองค่ะ They say 건강하시기 입니다 นะคะ ซึ่งข้อความนี้นะคะเป็นข้อความที่เขาใช้กันในวันแม่แห่งชาตินะคะ มันแปลว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นเอง นั่นคือวันแม่ของประเทศเกาหลีค่ะ ต่อไปเราไปดูของประเทศฝรั่งเศสกันบ้างค่ะ ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ เรามาดูเนื้อเรื่องกัน It's on the first week of June or the last Sunday of May นะคะ มันในศตมันตรงกับศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า มาแล้ว ฝรั่งเศสเขาเริ่มกังวลถึงอัตราการเกิดของประชากรที่ลดน้อยลงนะคะ It's the nineteenth century French began to worry about this declining birth rate. Therefore arranged to, to celebrate Mother's Day later in nineteen fifteen. The, the tradition of celebrating Mother's Day in the United States was introduced in France by the U S military. เขาบอกว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ พอฝรั่งเศสเริ่มกังวลเนี่ย ก็เลยจัดให้มีการเฉลิมฉลองวันแม่ขึ้นมา ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะคะ ก็มีการนำประเพณีฉลองวันแม่ของประเทศสหรัฐอเมริกามาใช้ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ โดยทหารฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ who came to the World War the First, which at that time a large number of people died. The government therefore encouraged population growth. เขาบอกว่าตอนนั้นนะคะ ทหารประเทศสหรัฐนะคะ ก็เข้ามาทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งในครั้งนั้นก็มีประชากรเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะอ่า The government therefore encouraged population growth, therefore this is the Mother's Day coming up. And finally, in nineteen fifty, celebrating Mother's Day became an official day. รัฐบาลจึงมีการกระตุ้นเพื่อเพิ่มประชากรและกำหนดให้มีวันแม่ขึ้นมา และท้ายที่สุดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ได้มีการฉลองวันแม่ จึงกลายเป็นวันสำคัญอย่างเป็นทางการค่ะ และนี่ก็เป็นความเป็นมาของวันแม่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูความเป็นมาของ Mother's Day of English ความเป็นมาของประเทศอังกฤษกันบ้างนะคะ England, England is the first country in the world to hold Mother's Day to remember the importance of motherhood beginning to the to the seventeenth century เขาบอกว่าประเทศอังกฤษถือเป็นประเทศแรกเลย เริ่มต้นเลยในโลกที่จัดวันแม่ขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของการเป็นแม่ โดยเริ่มขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ It was called Mothering Sunday เขาเรียกมันว่า Mothering Mothering Sunday นะคะ วันแม่นะคะ It is currently held on the three Sundays before Easter เขาบอกว่า Mothering Sunday เนี่ยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยจัดขึ้นในวันอาทิตย์ สาม อาทิตย์ก่อนเทศกาลอีสเตอร์นะคะ They say happy happy Mother's Day, I love you, Mom เขาบอกว่าคำศัพท์ที่เขาใช้ในการอวยพรหรือประโยคที่เขาใช้พูดกันในวันนั้นนะคะ ของประเทศอังกฤษก็คือ สุขสันต์วันแม่ หนูรักแม่ครับ หนูรักแม่ค่ะ แบบนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูกันบ้างว่านักเรียนทุกคนทำอะไรในวันแม่บ้าง ถ้าครูจะถามนักเรียนว่านักเรียนทุกคนทำอะไรในวันแม่บ้าง เป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า What do you do on Mother's Day? What do you do on Mother's Day? นักเรียนทำอะไรในวันแม่บ้างนะคะอ่ะ On Mother's Day วิธีการตอบค่ะ I give my mom flowers อ่าในวันแม่แห่งชาติ ฉันให้ดอกไม้แก่แม่ของฉันนะคะ เราไปดูใน point ถัดมากันเลยคำถามเหมือนเดิม What do you do on Mother's Day? On Mother's Day นี่ตอบนะคะ I give my mom chocolates นะคะอ๋อในวันแม่แห่งชาติ ฉันให้ช็อกโกแลตแก่แม่ของฉัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ What do you do on Mother's Day? ในวันแม่แห่งชาติคุณทำอะไรบ้าง คำตอบนะคะ On Mother's Day I give my mom presents. ในวันแม่แห่งชาติฉันให้ของขวัญแก่แม่นะคะ What do you do on Mother's Day? นะคะ On Mother's Day I make my mom delicious food. ในวันแม่แห่งชาติ ฉันทำอาหารอร่อยอร่อยให้แม่ของฉันนะคะ What do you do on Mother's Day? ในวันแม่แห่งชาติคุณทำอะไรบ้างนะคะอ่ะตอบเหมือนเดิม On Mother's Day I help my mom to clean the house นะคะ ในวันแม่แห่งชาติ ฉันก็ช่วยแม่ฉันทำความสะอาดบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือจะช่วยแบ่งเบาภาระนะคะอ่ะ What do you do on Mother's Day นะคะ ในวันแม่แห่งชาติคุณทำอะไรบ้าง On Mother's Day I make my mom a card. ในวันแม่แห่งชาติ ฉันทำการ์ดหรือบัตรอวยพรให้กับคุณแม่นั่นเองนะคะเอาละค่ะ อยากจะให้ไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแม่สักนิด What does your mother do every day? อยากให้นักเรียนได้รู้ไว้ว่า แม่ของนักเรียนในทุกๆวันน่ะเขาทำอะไรบ้าง ในเมื่อเมื่อกี้นักเรียนรู้แล้วว่า นักเรียนทำอะไรในวันแม่แห่งชาติบ้าง ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า ในทุกๆวันแม่ของเราทำอะไรให้เราบ้างค่ะ ในทุกๆวันนะคะจะมีเด็กๆเกิดใหม่นะคะ เกิดได้เพราะแม่ค่ะ เราโตได้นะคะ ก็เพราะว่ามีแม่อยู่กับเราตลอดค่ะ คอยดูแลเรานะคะ และให้การช่วยเหลือเราในทุกเรื่อง คอยสอนเราในทุกๆอย่าง คอยส่งเราไปโรงเรียน และคอยรับฟังเรื่องราวจากเรา เมื่อเราเรียกหาค่ะ อยู่ในทุกช่วงช่วงอยู่ในทุกช่วงเวลาที่เป็นรายละเอียดของชีวิตเราก็มีแม่นี่แหละค่ะ ชีวิตเราทุกวันนี้จะไม่เกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้มาจากแม่ของเรานะคะ ในวันแม่แห่งชาติเราควรจะขอบคุณแม่ของเรานะคะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนได้รับชมเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ไปแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆ ให้กับคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ในที่สำคัญเลยสำหรับวันนี้ก็คือทำสิ่งดีๆนะคะ อย่าดื้อกับคุณแม่อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแค่แล้วนะคะ Take care of yourself นะคะ Goodbye.